สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มีคนมาคั่วเป็ดให้กินแล้ว <laughs> บ่าวใบ้บ้านนามายามพี่น้อง เพิ่นเอาเป็ดมาฝากเพิ่นสิหมักเป็ดสูตรเพิ่นแซ่บๆสู่กินเพิ่นว่าแม่น้องสิงห์ยังบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นแม่น้องสิงห์เฮ็ดบ่เป็นแบบนี้ พ่อยังบ่เคยกินพี่น้อง
ลาวบ่เคยกินเป็ดบ่
คนลาวบ่เคยกินเป็ดพี่น้อง บ่แทบจะบ่เคยกินอีหลีเด้พี่น้อง กินไก่ กินไก่เป็ดนี่บ่เคยกินเลย เพิ่นสิหมักสูตรแซ่บๆย่างให้กินแซ่บๆเพิ่นว่า เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปเนาะเพิ่นสิเฮ็ดให้กินเพิ่นว่ามื้อนี้
ย่าง
ย่างหอมๆเพิ่นว่า พี่น้อง ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว
หัวทาบี หัวทาบี
ล้างเลย ล้างล้างนั่ง มีหัวทาบีพร้อมแต่พอเพียงพี่น้องเลย ป้าโธ่ มื้อนี้เฮา
มาเถอะแหละ
มื้อนี้เฮาจัดเต็ม มื้อนี้มีหลายเมนู
กิน ส่วนผสมเฮามาดู
กินขนาดเลยเด้อมื้อนี้ กินเป็นกินพี่น้อง เฮิงๆเฮาจัดเทื่อหนึ่ง โอ้ย ว่าเฮิงๆเนาะ พี่น้องบ่เชื่อดอก จัดตลอด แต่ว่าเป็ดนี่ยังบ่ทันละกินแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง ป้าโธ่ คักเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อย่างหอมหอย
เบิ่ง ป้าโธ่ คักอีหลีเลย
อย่าง
มีเพิ่นมีสูตรเด็ด ก่อนเพิ่นสิย่างนี่เพิ่นได้โรยพริกผงลงอีกได้พี่น้อง เพิ่นว่าจั่งแซ่บเพิ่นว่า ป้าหอมอีหลีพี่น้อง
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดเพิ่นว่าแซ่บ
นี่เบิ่งดูสิ วัน
ตัดภาพมาบ่อนกะละมังก่อนพี่น้อง
ใส่พริก
คักคักเลย หรือว่าข้าวเนื้อข้าวหนังอะเนาะพี่น้อง อร่อย อร่อย เดี๋ยวลองให้บ่าวใบ้ย่าง ได้สิละลายก่อนเนาะพี่น้อง เก็บผักไปกินก่อนเด้อพี่น้อง กินหยังถาเบิ่ง ตัดชึบโลด ผักข้างบ้านนะพี่น้อง ปลูกไว้ ตัดเอา บ่หลายนะพี่น้อง เอาบ่หลาย ปัดไก่ตัดเอา เดี๋ยวจะไปตัดเก็บอีกผักอย่างอื่นนำ มุมนี่ก็สิเป็นผักใบหูเสือนะพี่น้อง อึบ ตัดเอาเลย อึบ แห้งเด็ดแห้งแตกนะพี่น้อง จุ๊บ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าสิเอาไปกินกับหยังเนาะพี่น้อง มีดอกกุหลาบนำเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งดอกกุหลาบปูน มีกุหลาบเป็นของตัวเองนะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเตรียมของ สิกินเตรียมผักสิกินนั่น ของแซ่บเนาะพี่น้อง ตามด้วยผักกาดนะพี่น้อง โธ่เนี่ยเอาสิถอนเอาเลย กินทั้งหากเลยพี่น้องมันยังอ่อนอยู่นะ โธ่ แม่น้องสิงห์หวานใหม่ผักกาดพี่น้อง ดึงเอาเลยนี่พวกเนี้ย เนาะงามงาม หวานที่พี่น้องซื้อมาหวานเท่านึงเราบ่ออกเป็นยังก็บ่ออกใจหายพลาดเบิดซองนึงค่ะ ผัดออกตัวนี้พะ เอาพี่น้องมาตัว เอากับสิเอาบ่หลายให้เนาะพี่น้องสามกินเบิด เบิดแล้วเก็บใหม่เนาะ เอาเลย
น้องตับ
ที่ถ่ายแต่เคียงนี่เนาะ
ตับปากใหญ่
มื้อนี้บ่าวใบ มายาม
รสนัก
ก็เลยจัดหนักพี่น้อง
ตอนนั้นจะเต็มเลยนะ
อัน ฉลอง วันวาเลนไทน์ เพิ่นสิกินให้เบิ่งเด้อเพิ่น พุ่นน่ะป้า
เอาใหญ่ครับ
แล้วแต่มักเด้อ
แล้วแต่คนกินนะ
หั่นที่หั่นห่างก็แล้วแต่มัก
ไปกินก่อนพี่น้อง
พุ่นน่ะ
โตนแจวก่อน
ต้นแจ่วก่อนพี่น้อง
สดพุ่นนะ
สดตัวใด
แจ่วเพียคักคักพุ่นนะ
แจ่วเพียแล้วตัดมาบอนปากเด้อบัด ค่ะบรรยากาศข้างบ้านเลยพี่น้องฟินบ่
สุดยอด
พัก
สุดยอด
พักกับขางเสือพี่น้องหาเก็บเอา โอ้ยผู้บ่าวอ่ะสุดยอด เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเฮาสลองกันอยู่3คนพี่น้องมีน้องบัว มีบ่าวไหวบานามายาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มีปลาหมึกสบายดีอีกรอบเนาะเพราะว่า
ปลาหมึก
อันนี้ข้างบ้านเฮาเด้อพี่น้องอาจสิหกสายงสายยางอันนี้เป็น
กินย่างเป็ดพ่อแม่พี่น้อง
ย่างเป็ดบรรยากาศโหบ่าวใบจัดปุ้ย ลองเนื้อมึงดูบ่าวใบ ลองเนื้อมึงดู น้องบัวในกินเป็ดพี่น้อง
กินเป็ดพ่อแม่พี่น้อง
โต้หนึ่งเพิ่นว่ามีปลาหมึกน้ำบรรยากาศข้างบ้านนะพี่น้อง ผู้สวนผักแม่น้องสิงห์กะสิ
ขาวงามเลย
ผักเฮาก็เก็บตามหัวตามสวนนะพี่น้องส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ซื้อมาแด บรรยากาศ
เป็ดแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่าวใบมักแซ่บดีพี่น้องย่างไปนำกินไปนำบรรยากาศ
สุดยอดเลยมันเนี่ย
อากาศก็สิ ฮ้อนในจักหน่อยแต่มีลมมาอยู่พี่น้อง
สดโลดเนื้อ
โอ้บาบะเห็ดคักป้าโต้ยตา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 ยไป แม่น้องสิงก็สิลองเลย
เกินนะ
คักบ่บาบะเนื้อมันเป็นอะไร
ครับครับ
ผักอยู่หลุมก็มีเด้ ผักอันหลายผักอยู่ผักเต็มกะละมังพี่น้อง
สีสี สีตอนเป็ด
สีกินเป็ด อันนี้เฮากินแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง บรรยากาศในการกินค่ะ
กินแบบนี้เลย
แซ่บ
ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
แซ่บ
ลูกทุ่งกินแบบย่างไปนำกินไปนำพี่น้อง
กินแบบนี้แล้วน้องแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวเหนียวเฮาเด้จ้ะนะน้องบัว บ่กินข้าวบ่มื้อนี้ได้เป็ดตัวหนึ่ง ลืมข้าวเหนียวนะ น้องบัวลืมข้าวเหนียวแล้วได้
เอาให้อันเด็ดก่อนเนาะ
แหนเป็ดพี่น้องกระดูกมัน
มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเด้อพ่อพี่น้อง
เด้อพ่อพี่น้อง
แซ่บแท้ๆ
ผู้ไก่ผู้ไก่กับบรรยากาศแบบว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ให้น้องบัวถ่ายให้เด่นน้องแม่น้องสิงที่ลองจ้ำจูเบิ่งพี่น้องสิแซ่บบ่ เพราะว่ายังบ่ทันละเคยลองเว้ากับน้องบัวหลายเถื่อเลยแล้วว่า สิจัด ข้าวเหนียวพี่น้อง
ซอยเนื้อ
ให้บ่าวใบบริหารในการซอย สิชิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังได บ่ได้ก็ว่าคักบ่าวใบว่าคัก ผักเฮาก็หลายหลายพี่น้อง มีผักแพรวผักอิหยังสารพัด คำแรกแหกหมานเนาะ
คำแรกแหกมัน
ผักกระโดนข้างบ้านเฮาผักแพรว เอาเข้าไป สิลองเด้อพี่น้อง อ้าวหูย
มาเบิ่งไกลๆกันเลยเนาะ เบิ่ง สิจับภาพก่อน
ห่อตับเบิ่ง
เอา ไหมเอาไหม
ห่อตับ
ผักอันนี้ เอาใหม่บ่
ห่อตับเลย
หัวตับเลยเนาะ
เป็นไงความรู้สึก
จะได้เวลาผ่านมาพี่น้องบ่เคยกิน
โอ้โห
แซ่บเลย
ครับ
พี่อันนี้โคตรคมพ่อแม่พี่น้องเลย
ซื้อไปซื้อมัน
ซื้อมาสดๆเลยได้นี่
สดเลยเดี๋ยวที่สีที่หาหัว
อันเจ้าของร้านเพิ่นว่ากำลังหากะมาได้พี่เพิ่น พอไปแต่เช้าพี่น้องเขาเจ้าหากะเปิดร้าน โอ้ยพินขนาดได้มัน
อืม มันกินอะไรบอก
ไอ้เงินแต่ข้างเอออยู่ แซ่บอ่ะ
เออเออเอ้ย
กินทำได้แต่ว่า มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อากาศเฮาก็อ่อนอ่อน
บรรยากาศ เบิ่งเป็ดกันเด้อ <laughs> กินตับลืมเป็ดบ่ได้แล้วเนาะ
อัน
ติดเป็ด
ลองเนื้อพี่น้อง
เป็ดเอาทานจะอีก เป็นอะไร
ที่ได้เนาะ
คักคักพี่น้อง
ค่ะ
เอาขาวด้วยนะ ขาวจำพี่อ่ะป้าเถอะ
อย่าสังเกตมือเด้อห้ากระทาแล้ว แซ่บพี่น้อง เรื่อยๆนะพี่น้องคอยกินไป แซ่บพี่น้อง
อย่างไปก่อน
โทษ โอ้แมงวันกับชิมีเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง มามาพี่น้องให้กินน้ำกัน
อืมฝูงบินต่ำ
กินไปเรื่อยๆบ่ายๆว่ะ
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ได้ตั้งกล้องเนาะพี่น้อง ถ่ายไปแล้วเพราะว่าบ่สะดวกเฮาใด
อืม
เอาพอสมนี้สมควรเนาะพี่น้อง
เอาแบบนี้ พ่อให้พี่น้อง
แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
น้ำลายไหลนำ
ลูกทุ่งลูกทุ่งผลบ่ดา หมู่เพื่อนที่เขามาหับส้ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจต่อไปเนาะ พอมาถึงตอนนี้แม่น้องสิงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆสบายดี